ครับนี่มากกว่าเบียร์ สองกระป๋องอีกนะครับ ร้อยสิบแปด ไม่รอดนะครับอย่างนี้ต้องต้องบำเพ็ญกุศลนะฮะ
ในนี้กินอะไรไปนะ เราปั่นเหรอ
ต้องบำเพ็ญกุศลนะครับแล้วต้องปรับนะฮะอย่างนี้
ตามกฎหมายแล้วก็คือปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับ โทษจำคุกก็ไม่เกิน หนึ่งปีนะครับ
ไม่น้อยนะครับปรับทีหนึ่ง ห้าพัน ถึง สองหมื่น เลยนะฮะ และโดนพักใบอนุญาตใบขับขี่อีกหกเดือน อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเชิญครับ ป้อมไปดื่มต่อเป็นไงล่ะสามสี่คนนี้ ตอนนั้นรู้จักรู้จักเลยครับ ตอนตะกี้ไม่รู้จักตอนนี้รู้จักกันแล้วเขาบอกว่ารู้จักกันแล้วนะครับ
แล้วก็มีความสุขดี
พี่น้อย กระจกแตกอะไรก็ใคร
เมาเหรอ
ให้
เมา
ให้ติดให้ให้พี่น้อยติดได้ครับกระจกแตกอะไรเงี้ยครับผมพี่น้อยทำงานเกี่ยวกับกระจก
เหรอ
กระจกรถหรือว่ากระจกบ้าน
กระจก รถยนต์ครับผม
มาเร็วเค